สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของเรานะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีเมถุนและลัคนาเมถุน เนื่องจากดาวเสาร์นะครับโคจรย้ายราศีแล้วเดินหน้าจากราศีธนูเข้าสู่ราศี มังกรนะครับในวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ต่อไปนี้นะครับ กินระยะเวลา 2 ปีครึ่งจากนี้ไปนะครับ จะส่งผลกระทบนะครับอย่างไรกับคนเมถุนบ้างเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องและก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป โพสต์ไว้ให้แล้วก็สามารถแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังนะครับคำพยากรณ์ในดาวเสาร์เดินหน้าครั้งนี้นะครับ เข้าสู่ราศีมังกรได้ตำแหน่งเกษตรนะครับ ในทางโหราศาสตร์เกษตรหมายถึงความเข้มแข็งความเป็นปึกแผ่นและความมั่นคงในวันที่ 5 ธันวาคม 2563 เป็นต้นไป ความเข้มแข็งของดาวเสาร์เนี่ยนะครับก็จะให้คุณหรือประโยชน์กับคนทั้ง 12 ราศีแต่สำหรับคนราศีเมถุนเนี่ยมันมีดีกึ่งเสียนะครับ เนื่องจากว่า ดาวเสาร์ไม่ได้อยู่ดวงเดียวนะครับกลุ่มกับดาวพฤหัสบดีเป็นคู่เปลี่ยนแปลงคู่พระคู่โจรหมายความว่าอาจจะเกิดความขัดแย้งได้นะครับก่อนแล้วค่อยเกิดผลดีใน ทีหลังหรือในอนาคตแต่เราต้องมีการแก้ไขก่อนนะครับดาวพฤหัสบดีหมายถึงการจัดการและการแก้ไข ดาวเสาร์หมายถึงความ ชัวร์ความคิดความ ไตร่ตรองนะครับให้รอบคอบและไปให้ถูกทางเดินให้ถูกทางเพราะดาวเสาร์เนี่ยไม่ชอบอะไรที่มันไม่ชัวร์ อะไรประมาณนี้แต่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับมาจากภพปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนและคู่สัญญาหมายถึงพันธะต่างๆที่มีการผูกรัดผูกมัดกันนะครับ รวมทั้งหมดเลยและรวมถึง คู่แข่งขันและก็ คู่กรณีรวมถึง ศัตรูได้ด้วยนะครับมันอยู่ที่ว่าสถานการณ์ใดถ้าเป็นในลักษณะของการแข่งขันก็คือศัตรูหรือ คู่แข่งขันแต่ถ้าเป็นเรื่องของ การแข่งขันหรือการเรียนเนี่ยก็หมายถึงว่าการแข่งขันได้นะครับหรือคู่แข่งขันนั่นแหละ ส่วนถ้าเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของค้าขายก็หมายถึง ศัตรูนะครับหรือเป็นลักษณะของคู่แข่งขันเราได้เหมือนกันนะครับถ้าเป็นเรื่องของความรักก็คือคู่ครองนั่นเองนะครับแล้วก็ลักษณะของหุ้นส่วนได้ด้วยนะครับทีนี้ ดาวพฤหัสบดีไปกุมกับดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในภพมรณะเป็นเกษตรแปลว่ามรณะแข็งคำว่ามรณะแข็งหมายถึงอะไรหมายถึงว่ามันจะมีภาวะที่บีบบังคับเราและอยู่เหนือดวงชะตาแปลว่าเราต้องเป็นไปตามนั้นเพราะเกษตรแปลว่าความมั่นคงแปลว่ายังไงก็ต้องเกิดแน่นอนและเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราจะทำให้ผลเสียนั้นกลับกลายเป็นดีหรือไม่อยู่ที่พฤติกรรมพฤติการความคิดการเลือกการตัดสินใจรวมถึงการกระทำด้วยของเรานะครับเป็นตัวตัดสินว่าเราจะได้ ความดีหรือความร้ายจากดาวเสาร์นะครับมันอยู่ที่เราเลือกได้ด้วยนะครับ เพราะว่าดวงเป็นแผนที่แห่งกรรมบ่งบอกถึงอดีตปัจจุบันและอนาคตมันเป็นแค่แผนที่เท่านั้นไม่สามารถ บ่งบอก เขาเรียกว่าไม่สามารถทำอะไรเราได้แต่เราเองเป็นตัวทำเองเป็นตัว เดิน หมากของเราเองนะครับเราเลือกของเราเองดังนั้นเนี่ยเราต้องรับผลแห่งการกระทำ ยกตัวอย่างง่ายๆเห็นชัดๆ พ้องต้องกันคือ เราโยนหินลงไปในแม่น้ำเนี่ยนะครับ หินมีน้ำหนักถูกไหมเมื่อลงไปน้ำปุ๊บมันจะเกิดคลื่น เล็กๆนั่นน่ะที่มันกระทบฝั่งนะครับมันคือ การโยนหินคือเราทำทั้งดีและชั่วมันเป็นตัวแทนแห่งความดีและความชั่วที่เราทำ แต่คลื่นที่ซัดฝั่งเข้ามาถึงตัวเราเนี่ยมันหมายถึงผลแห่งการกระทำ ดังนั้นเนี่ยเวรกรรมมันอยู่ที่ว่าการกระทำของเราเองนี่แหละนะครับแล้วก็ อย่าไปโทษดวงโทษดาวเพราะดาวแค่บอกว่าผลร้ายจะเกิดขึ้นแต่เราแก้ด้วยการกระทำได้ครับเราทำให้มันดีขึ้นได้จากการกระทำดังนั้นเนี่ย คำพยากรณ์ร้ายไม่ได้แปลว่าร้ายเสมอไปและไม่ได้แปลว่ามันจะตรงเสมอไปเนื่องจากเราหมิ่นเหม่ หรือเราเบี่ยงเบน ไม่ได้แบ่งเบี่ยงเบนทางเพศนะเบี่ยงเบนพฤติกรรมพฤติการเพื่อให้เกิดความสุขขึ้นหรือผลแห่ง กุศลกรรมขึ้นนะครับ เราก็จะได้บุญกุศลหรือเราก็จะได้รับประโยชน์จากตรงจุดนั้นแล้วก็ไม่เกิดทุกข์นั่นเอง แต่เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเกษตรเนี่ยมันแข็งมากกลายเป็นว่าเราจะต้องมีเรื่องของการสูญเสียเพราะเนื่องจากมรณะแปลว่าการสูญเสียการพลัดพรากการจากเป็นจากตายจากลารวมถึงความโศกเศร้าเสียใจด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย เมื่อกลุ่มกับดาวพฤหัสบดีมีหลายความหมายดาวพฤหัสบดีหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ญาติวงวาน วงศาคณาญาติเรานะครับที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยอายุมากกว่าเราเนี่ยหมายถึงว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยมรณะแปลว่าการเจ็บไข้ได้ป่วย1ละ2หมายถึงเสียชีวิต คือทางโหราศาสตร์เนี่ยจะพูดถึงแค่ว่าบุคคลอื่นจะไม่พูดถึงบุคคลตัวเจ้าชะตาถึงเรื่องของความตาย แต่ว่าพูดถึงระวังเตือนเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่จะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย คือใครที่มีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้ใหญ่อยู่แล้วอ่ะต้องระวังให้ดีพยายามใกล้ชิดแพทย์ ดาวพฤหัสบดีกุมดาวเสาร์เนี่ยแปลว่าให้ใกล้ชิดแพทย์นะครับดาวพฤหัสบดีอ่อนกำลังไงครับแปลว่าถ้าเราอยู่ไกลแพทย์เนี่ย ผลเสียจะตามมาความว่ามรณะจะ ออกฤทธิ์ไปในทางแย่ได้นะครับแต่ถ้าเผื่อ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยแปลว่าการเยียวยารักษานะครับหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเมื่ออยู่ในมือแพทย์อยู่ใกล้มือแพทย์ก็จะสามารถรักษาหายได้หรือประคองให้ มันอยู่ในทางที่ดีอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยให้รีบพบแพทย์ให้อยู่ใน มือแพทย์อะไรประมาณนี้นะครับและจะอยู่รอดปลอดภัยแต่ถ้าเปิดอยู่ไกลมือแพทย์เนี่ยต้องระวังการสูญเสียจะเกิดขึ้นนะครับมันหมิ่นเหม่กับคำว่าได้รับมรดกนะครับหมายความว่าการจากไปของผู้หลักผู้ใหญ่เราจะได้รับมรดกนะครับ1 2เราจะได้รับสินสอดจากการเลิกราหย่าร้างของคู่ครองนะครับ หรือได้ส่วนแบ่งจากหุ้นส่วนนะครับมันได้หลายกรณีเพราะว่าดาวพฤหัสบดีมาจากคู่ครองแปลว่าแบ่งสินสมรสจากการหย่าร้างเพราะมรณะไงมรณะหมายถึงการจากเป็นจากตาย การจากเป็นไงครับก็คือสิ้นสุดเรื่องของคู่ครองอ่ะหมายถึงการหย่าร้างนั่นแหละนะครับการเลิกรานี่แหละก็จะได้สินสมรสเนี่ยก็ยังมีข้อดีหมายความว่าคุณจะได้ดีจากสิ่งที่มัน เสียใจโศกเศร้า แล้วก็จากเป็นจากตายนะครับสิ่งต่างๆเนี้ยมันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับแต่อันนี้คือสรุปรวมแบบหัวข้อใหญ่ๆเข้าไว้นะครับว่าแบบนี้ประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยคนเมถุนก็ มีดีกึ่งเสียนะครับเราต้องยอมรับตรงจุดนี้นะเพราะมรณะแข็งมากและคุณเป็นศัตรูกับดาวเสาร์ คุณต้องเข้าใจว่าคุณเป็นศัตรูกับประธานแห่งบาปเคราะห์เนื่องจากภพ เรือนมรณะเนี่ย เจ้าเรือนเป็นดาวเสาร์โอ้โหมันเป็นประธานแห่งบาปเคราะห์ครับคือความทุกข์อยู่แล้วก็กลายเป็นว่าความทุกข์นั้นค่อนข้างที่จะ เข้มข้นนะครับคนเมถุนเนี่ยต้องระวังตรงจุดนี้นะครับแต่ละคนมันต่างกันนะเพราะว่ามันจะหมุน แต่12ราศีจะหมุนไปภพเรือนจะไม่เหมือนกันนะครับมันอยู่ที่ราศีใดตกราศีใดนั่นเองทีนี้ มีเกณฑ์การพลัดพรากจากเป็นจากตายหรือ หุ้นส่วนแตกนะครับไอ้พูดถึงเรื่องหุ้นส่วนบ้างนะครับหุ้นส่วนแตกแต่คุณจะได้รับ แบ่งผลประโยชน์นะครับหรือเขาเรียกว่า ได้ อาจจะได้ทุนคืนหรืออาจจะได้ สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับกลับมานะครับก็กลายเป็นว่าได้ดีจากการที่ แต่มันก็ไม่ดีเนาะพูดง่ายๆคือหมายถึงว่าเราหุ้นส่วนกันเพื่อที่จะทำให้ ธุรกิจนั้นไปสู่ฝั่งฝันหรือ ความเจริญแต่มันก็ต้องมาแตกคอกันก่อนหรือจะต้องผิดหวังจากตรงจุดนี้ แต่เราก็จะได้ในสิ่งนั้นนะครับอะไรประมาณนี้เนาะมันก็แปลว่าเสียก่อนแล้วได้ทีหลังเป็นทุกขลาภนะพูดง่ายๆนะ ทีนี้ ก็จะมาเข้าถึงกฎอีกอย่างหนึ่งคือ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บการป่วยการเป็นการตายเนี่ยนะครับก็คือ มรณะเนี่ยหมายถึงของเก่าของเสียหายนะครับหมายถึงสิ่งของนะอันเนี้ยหมายความว่าคุณมีเกณฑ์เรื่องของการเสียหายของสิ่งที่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับหรือเขาเรียกว่าของที่เรานั้น มีความผูกพันด้วยนะครับอะไรประมาณนี้เพราะปัตตนิแปลว่าความผูกพันด้วยนะครับ อย่างเช่น เรา ชอบตุ๊กตาตัวนี้มากๆเลย คือกอดมาแต่เด็ก เราก็จะสูญเสียตัวนั้นไปอะไรประมาณนี้หรือเราเนี่ย มีนาฬิกานะครับคู่ใจใส่ไปทำงานทุกวันเลยมันจะเสีย อย่างดีคือเสียไปซ่อมเราได้แต่อย่างร้ายคือมันอาจจะไปกระทบตกแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้เป็นลักษณะนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าข้อดีก็คือ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมบำรุงต่างๆการให้งานบริการต่างๆเนี่ยถือว่าดี รีไฟแนนซ์ต่างๆถือว่าดีใครทำเกี่ยวกับเรื่องของค่าเช่านะครับหรือ สิ่งที่ ขายความตายอย่างเช่น พวก ดอกไม้ งานอวมงคลนะครับหรือพวงหรีดพวกนี้นะครับก็จะขายดีอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะได้ลาภจากตรงนั้นหรืออาจจะเป็นลักษณะที่ มีลูกค้าเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมโทรศัพท์ซ่อมมือถือซ่อม เขาเรียกอะไรอะ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้สามารถได้เงินได้ทองจากตรงจุดนี้นะครับใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ ค่าเช่านะครับก็แปลว่าก็จะมีคนเนี่ย มาเช่าพื้นที่นะครับแล้วก็ได้เงินจากตรงจุดนั้นอะไรประมาณนี้นะครับหรือใครทำงานเกี่ยวกับรีไฟแนนซ์ปล่อยสินเชื่อการให้เงินกู้พวกนี้นะครับก็จะดีตรงจุดนี้เหมือนกันก็แปลว่าคุณก็จะได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นแล้วก็นำมาซึ่งโชคลาภ ในจุดนั้นนั่นเองนะครับก็เลยกลายเป็นว่า แต่ต้องทำสัญญากันนะครับหมายถึงว่าต้องมีลักษณะของการผูกพันกันเกี่ยวกับเรื่องของ ลูกค้ากับตัวเราด้วยนะครับมันถึงจะได้ประโยชน์ในจุดนั้นเพราะว่าปัตตนิแปลว่าการผูกพันกันนะครับหมายถึงมีการสัญญากันมีการเข้าใจตกลงกันอะไรประมาณนี้อย่างน้อยคือการตกลงกันนะครับว่า มีภาระที่ต้องผูกพันกันอะไรประมาณนี้แล้วคุณจะได้โชคแต่ถ้าเผื่อมันเป็นพูดเรื่องของการปากเปล่าแบบง่ายๆอะไรแบบนี้แบบบางคนช่วยฟรีนะครับก็เลยกลายเป็นว่าช่วยฟรีไม่ได้ผลประโยชน์อะไรนะครับก็กลายเป็นลักษณะนั้นได้เหมือนกันนะครับยังไงก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับมันมีข้อดีกึ่งเสียหรือเป็นทุกขลาภอยู่ยังไงก็ยอมรับกับมันนะครับเพราะ มันผ่านเข้ามาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับไม่มีใครโชคร้ายตลอดชีวิตหรอกครับเดี๋ยวสุดท้ายความดีงามก็จะเข้ามาแทนที่นะครับยังไงก็สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคราวหน้านะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้สำหรับคนเมถุนสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ